ดีปอบดีแกงปอบแกงตัวแตงปอบตัวยิ้วและลาวนะครับผมตึงปลิกจริงๆแน่นอนนะครับรอบนี้ถึงโรงพยาบาลสนามแน่นอนสมาชิกครับก็กลับมาพบกับบุญเตงไส้ไตเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะประวัติคู่เอกพิเศษประจำรอบเดือนกันยายนมาว่ากันนะผมกูระว่างปักเป้านะครับพบกับหนมเป้านะผมจริงรางวัลกันที่ สี่จุดสอง กิโลนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเล่ฟังปักเป้าก่อนแล้วกันนะครับผมหลังซาดแดงบัญชาการต้านไทยนะครับหรือปักเป้านะผมตัวนี้จากไก่กูลูกบานนะครับอายุแปดปีนะครับจนมาแล้วซี่กลางกับล่าสุดนะครับก็จะนานโนดประยักเส้นเก่งนะครับลือส่งกลานนะครับจากสนามยีในครับผมเอาวันนั้นนะครับพอจ่ายเวลาจนกันไปสามนาทีนะครับสำหรับประเภทต่างจนนะครับปักเป้าตัวนี้ก็จนเย็นเย็นจนนิ่งๆนะครับตัวนี้จนละเอียดจนตังวัวสวยๆครับผมจนตังวัวลางๆนะครับเดินที่ไปกับไหลก็ประโยชน์นะตัวนี้จนจ่ายยอดดีจ่ายยอดเจ๋งครับจนไปหน้ามาลังนะจนจะลาดไอคิวดีครับผมหมุดหมัดกวัดเลี้ยวแกงแรงจนกอดก่อนแนวเนี้ยต่อกลางนักๆนะครับเอาวัวตรงๆนะผมมิวแต่งแน่นอนนะตัวนี้ส่วนกูจนนะครับแดงงามซามาเจ็ดนะครับหรือหนมเป้าจากไอโกปีออดีน้องอาริสนะครับสำหรับหนมเป้านะครับจนมาซี่กลางนะผมล่าสุดพอจะนะลายเกียรตินำโชคนะครับลื่นลายเปลืองปลาจากสนามนครรังมานะครับสำหรับประเภทต่างจนนะครับหนมเป้าตัวนี้ก็จนปลอบเหลืองนะครับผมจนเดินจุกเดินอัดเดินหน้าแข็งแรงนะตัวนี้จนเดินติ้มเดินแตงติ้มหน้าแมนแมนติ้มหน้าเจ็บเจ็บกับจนขึ้นไปบนใส่ปางก้มคอล็อกอ่อนแนวเนี้ยหลักเวียงหลักต่อดีครับผมตัวนี้จนป่าวัวป่าตัวแข็งนะครับถือว่าจนเป็นตุกตานะสำหรับลายเฟืองฟ้านะผมจนแข็งแรงปอดใหญ่ใจมากวัวตรงกำมีปลายยอดนะผมมียิ้วมีแตงเหมือนกันนะครับผมอากาคงจะเป็นเบอร์ฟ้าของใครหลายๆคนนะครับสำหรับวัวกูนี้นะครับผมจริงกันที่ สี่จุดสอง กิโลนะครับสำหรับวัวกูนี้จริงกันที่ สี่จุดสอง กิโลนะครับผมสำหรับสมาชิกนะครับกลุ่มเล่นวัวนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวเนื้อวัวตายนะครับผมมีไอ้ดำมีไอ้ต้อยออกตัวได้บางตุนได้นะครับผมไม่ว่ากลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่นะครับห้าบาทสิบบาทจะใส่กันได้นะครับผมดีว่าหนังเล็บเราๆนะครับผมเรามีใต้สดได้ดูฟรีปลอมปากกู้สดๆนะครับข้อมูลวัวเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถปักว่าหน้าจองมาได้เลยนะครับผมมาข้อมูลผิดพลาดนะครับก็ไปเจ้าของวัวก็ไปสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม